โอ้โห ไม่ได้มาแป๊บเดียวข้าวขึ้นสวยขนาดนี้เหรอคะเนี่ย
นั่นสิคะน้องแป้งสวยจริงๆด้วยอ่ะ
นะคะนับแต่วันที่พวกเรามาเรียนรู้เรื่องการหว่านข้าวจนถึงวันนี้ก็น่าจะสักสองเดือนได้แล้วนะคะ เอชักอยากรู้แล้วสิว่าวันนี้ครูจะให้พวกเราไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันต่อ
นั่นน่ะสิคะหนูก็อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้ใช่ไหมคะแล้วคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะถ้าอยากรู้ติดตามชมรายการของเราให้ดีๆนะคะเพราะว่ารายการชาวนายุคใหม่ค่ะเกิดขึ้นเนื่องจากอยากจะช่วยเหลือให้เกษตรกรไทยสามารถทำกินแล้วก็พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะลูกน้ำแล้ววันนี้บอกเลยว่าพี่เนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้มากๆเลยค่ะ ว่าแต่แล้วคนที่จะสอนเราอะคะเอ่ยหายไป
นั่นสิ
ค่ะ
นะคะเอาเป็นว่าพวกเราไปตามหาครูกันไหมคะ
ไหนเอ่ย
ค่ะ
ไปไปตามหากัน
ค่ะ
ไปเลย โอ้ค่ะสวัสดีค่
อ้าวครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมากันแล้วมากันแล้ว
ค่ะใช่ค่ะครูหนูมานานแล้วค่ะแต่หาครูไม่เจอนี่ครูทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เนี่ยเตรียมอุปกรณ์มาให้พวกเราเรียนรู้เรื่องข้าวต่อ
ค่ะ
เออเพราะนี้ข้าวที่เราหว่านมาเนี่ยก็สองเดือนแล้วช่วงเนี้ยจะมีปัญหาหนึ่งเรื่องวัชพืชเรื่องแมลงเรื่องโรคเพราะนั้นต้องมาตรวจเพราะถ้าเกิดว่ามันมีโรคหรือแมลงต้องรีบกำจัดซะเพราะว่าพอถึงเวลาช่วงออกรวงเนี่ยถ้ามีโรคติดไปจะทำให้ผลผลิตมันลดลงแล้วถ้าถ้าเกิดว่าเราทำแปลงพันธุ์เม็ดพันธุ์ด้วยนะเรื่องวัชพืชเนี่ยสำคัญโดยมาตรฐานของเม็ดพันธุ์เนี่ยต้องไม่มีเม็ดเล็ดวัชพืชปนเข้าไปด้วยเดี๋ยวเราต้องมาตรวจแล้วก็วางวางแผนกำจัด
ครูฉีดยาแล้วแล้วทำไมมันยังมีวัชพืชขึ้นมาได้อีกอะคะ
ทุกคนมีความรู้สึกเชื่อมั่นในยา จริงๆนะมันไม่ใช่
อืม อืมค่ะ
คือการฉีดยาเนี่ยมันเป็นแค่ปัจจัยปัจจัยหนึ่งแต่ถ้าสภาพที่เราฉีดไปแล้วพอฉีดไปปุ๊บฝนตก
ค่ะ
อ๋อ
อ่าฉีดไปแล้วน้ำไม่มีหล่อ
อ๋อ อื
นะฉีดไปแล้วในสภาพที่เกิดแล้งทิ้งช่วงขึ้นมาแล้วดินมันโดนน้ำเข้าไปแล้วมันขึ้นตามหลัง
ม อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นการกำจัดวัชพืชมันต้องตรวจตราตลอดต้องตรวจตราตลอด
อ๋อค่ะ
โอ้ยวันนี้เรื่องที่ครูจะสอนพวกเราน่าสนใจมากเลยแต่ขอพวกเราพักก่อนได้ไหมคะครูเดินตามหาครูกันจน
อืม
ใช่
ทั่วเลย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าให้ครูพาพวกเราไปตรวจแปลงนากันค่ะค่ะ
โอเคได้เลยจ้ะ
ค่ะวันนี้ครัวบ้านบ้านของเราทำอะไรคะพี่การ
กะเพรากุ้งคลุกไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
โอ้โห แค่ได้ยินชื่อกุ้งกับไรเบอรี่นี่ก็อยากกินแล้วค่ะพี่
ไฟแรงๆเลย ใส่กระเทียมก่อนนะคะ
ใส่กระเทียมค่ะ
ชะดานพริกเราใส่สามแบบเลยคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ๋อ อือหือ
กุ้งค่ะกุ้งค่ะกุ้ง
กุ้งกุ้งเลยค่ะกุ้ง
น่ากินเนาะ
ใช่
ผัดกุ้งเสร็จเอามาสองช้อนค่ะ
วางไว้เลยนะคะพี่
อันนี้ซอสถั่วเหลืองนะคะหนึ่งค่ะ
ซอสถั่วเหลืองหนึ่ง
ไปหนึ่งช้อนเติมน้ำค่ะ กะเพราค่ะหมดเลยยกมา
ใส่หมดเลย อือหือ
ใส่ข้าวลงไปหนึ่งถ้วยนะคะข้าวไรเบอรี่ค่ะ
ใส่ข้าวหนึ่งค่ะหนึ่งถ้วยเลยอืม
โบ แล้วเราก็คลุกเขาเข้าไป
แล้วก็ทำไงต่อคะพี่
ชิมสิจ๊ะ พี่ไม่อยากจะคุย
อืม
ไปยัง
โอเค
เสร็จแล้วเมนูกะเพรากุ้งคลุกไรเบอรี่ของเรา
หน้าตาน่ากินมากพี่การจานนี้หนูขอเลยนะ
เอาไปเลย ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ผลิตโดยชาวนาไทยสั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox Facebook ชาวนายุคใหม่หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม ห้า
ร่วมสนับสนุนให้ชาวนาไทยพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนโดย กรมการค้าภายใน
พร้อมกันแล้วค่ะครูมาอยู่ในแปลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องวัชพืช
ค่ะ
นะเพราะว่าวัชพืชที่อยู่ในนานะมันก็จะมีวัชพืชใบแคบวัชพืชใบกว้างมันแยกชนิด
ค่ะ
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 แต่ทีนี้ว่าไอ้ในนาของเราในช่วงต้นๆเนี่ยนะช่วงที่เราฉีดยาคุมวัชพืชครั้งแรกมันยังไม่มีขึ้นให้เห็น
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราใช้ยาคุมเลนไปแล้วนะ
อืม
ยาคุมค่าที่ประมาณสิบเจ็ดถึงสิบวันไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีช่วงน้ำแห้งวัชพืชมันขึ้นซ้อนขึ้นมาได้
ขึ้นไปได้อีกอาค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ที่รุนแรงที่สุดก็คือว่า ตัววัชพืช ใบแคบ
ค่ะ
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 นะอ่านั่นเดี๋ยวลองมองที่ที่ออกดอก
หน้าตาแบบไหน
ค่ะ
นะ
อ๋ออย่างนี้
อ๋อ
อ่าถ้าออกดอกอันนี้มันมีเมล็ด
อ๋อ
มันจะมีปัญหาซึ่งเมล็ดมันมีน้ำหนัก
อืม
ค่ะ
ถ้าเราไม่กำจัดมันเก็บเกี่ยวไปมันจะติดไปกับข้าวด้วย
โอ
อ๋อ
้
โอเคถ้าเราไปขายโรงสีไม่เป็นไรราคาเดียวกับข้าว
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเราทำเม็ดพันธุ์ข้าวปลูกห้ามติดไป
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ห้ามติดไปเพราะนั้น
ค่ะ
เห็นต้นหยิกๆมาอ่าดึงขึ้นมา
นี่ นี่ใช่ไหมคะ
เออ
ดึงเลยนะคะครู
อ่าตัวนี้เป็นกลุ่มใบเลี้ยงคู่
โอ้โฮ <chuckles> ครู
นะ เออนะกลุ่มใบเลี้ยงคู่อันนี้ถูกยากำจัดวัชพืชแล้ว
อ้าว นึกว่าผักบุ้ง
ค่ะ
อ่าอันนี้เขาเรียกเทียนนา
เทียนนา
เทียนนา
หรือผักพริก
อ๋อ
อ่าไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
อาจจะแย่งสารอาหารไปในช่วงที่
ค่ะ
ค่ะ
เขามีเอ่ออยู่ในแปลงนาก็จะเป็นวัชพืชที่ตกทอดลงไปในฤดูต่อไป
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าพอโดนยาอย่างนี้ปุ๊บเมล็ดเขาจะฝ่อ
ฝ่อไปเองค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้คือบ้านเราเรียกผักตบจริงๆมาเอาไป
ผักตบ
ไปต้มจิ้มปลาร้าอะไรได้
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมากเกินไปมันไม่ไหวอ่ะกินไม่
อ๋
อื
หมดอ่ะใช่ไหม
อค่ะ
ม
แต่เขาก็ไปขายกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในตลาดชุมชนทั่วไป
ค่ะ
นะ
เขาเอาไปแปรรูปนะครูเนาะ
อันนี้ อ่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ปูดูต้นข้างหลัง
อ้อ นี่
อ่ะเดี๋ยวคุณหยิบโอเค
นี่เหรอคะ อ๋อ อันนี้เหรอคะ
อ่าอันนี้เขาเรียกว่า ตาลปัตรยชี
อ้าวมัน
ตาลปัตรยายชี
เออเคยได้ยินชื่อ
ไม่ใช่ผักตบเหรอคะครู
เออไม่ใช่
คล้ายๆเนาะ
เออเนี่ยเห็นไหม
เออหน้ามันคล้ายกัน
หน้าหน้าตาคล้ายกัน
อ่าแต่อันเนี้ยทางภาคอีสานเนี่ยเขาก็จะเอามาเป็นผัก
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะก็จะเอาไหลมันเมื่อก่อนที่นี่ไม่เคยมี
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันมาจากการที่เราเอารถเกี่ยวข้าวที่ย้ายทุ่งอ่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะเขาเกี่ยวในในพื้นที่ที่ลุ่ม
อืม
ก็จะติดแท็กมามั่งดอกติดมาในรถบ้างแล้วก็เอามาพ่นมันก็เลยขยาย
ค่ะ
อ๋อ
เพราะนั้นในเรื่องของการทำนาเนี่ยเราก็ต้องตรวจว่าอันไหนมันเป็นวัชพืชที่รุนแรงมี
ค่ะ
ค่ะ
ผลกระทบต่อผลผลิตของเราเรา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องกำจัด
วัชพืชที่ครูพูดมามันมีเยอะมากเลยค่ะจริงๆมันแยกออกมาเป็นกี่ประเภทได้คะครู
ถ้าเรามองทั่วๆไปเนี่ยนะก็คือตะตะกลุ่มหญ้า
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มหญ้าก็คือกลุ่มใบเลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
อ๋อ
ใบเลี้ยงเดี่ยวอ่าอย่างกับอันนี้นะ มันจะเหมือนจะเหมือนข้าวมาก
อืมข้าวเหมือนข้าว
ค่ะ
นะ
เลย
มันจะเหมือนข้าวมากนะอันนี้เห็นไหมถ้าเรา
อ๋อ เลียนแบบข้าว
คือใบเลี้ยงเดี่ยว
เออเนี่ยคือใบเลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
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 ซึ่งถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยดูเส้นใบเนี่ยนะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาแยกข้าวกับหญ้าก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นหญ้าเห็นไหมจะเป็นเส้นกลางใบสีขาว
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
นะถ้าเราลองฉีกใบดูนะ มันจะฉีกได้เป็นเส้นตรงเพราะว่า มันเส้นใบยาวไปตามเส้นกลางใบ
อ๋อมีแกนอืมอืมอืม
นะนะ อ่าทีนี้พอกลุ่มของใบเลี้ยงคู่
ค่ะ
ประมาณไหนคะ
นะอ่ะเอาต้นเทียนนานี่
อ๋อค่ะ
อ่าลองดูนะ ดูเส้นมีเส้นกลางใบใช่ไหม
ค่ะ
ใช
ค่ะ
แต่ลอง่ดูเส้นใบมันจะเป็น
มีแฉก
อ่ามันจะเป็นร่างแห
อ่า
ค่ะ
มันจะมีประสานกันเป็นร่างแหเนี่ยกลุ่มใบเลี้ยงคู่
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมวิธีดูค่ะ
อ่ากลุ่มใบเลี้ยงคู่ ทีนี้ยาที่กำจัดเนี่ย ทั้งใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่เขาแยกชนิดกัน
ค่ะ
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 แยกชนิดกันส่วนมากที่ใช้ในกลุ่มใบเลี้ยงคู่จะเป็นกลุ่มของ ทู โฟร์ ดี
ค่ะ
อืม
นะถ้าเกิดว่าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนี่ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าบิวทาคลอโพรพานิลมันมีอีกหลายตัวมากที่แล้วแต่อายุของหญ้าที่เขาจะ
ค่ะ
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 คัดขึ้นมาดูตัวนี้
อะไร อืมรุนแรงกว่ากันคะ
ทั้งหมดคือรุนแรงทั้งหมดเพียงแต่ว่ามันจะต่อเนื่องไปถึงขั้นไหน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะถ้าเกิดว่าไอ้ใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ที่มันอยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็แย่งปุ๋ยแย่งอาหารและเป็น
อ๋อค่ะ
ค่ะ
รังโรครังแมลงเพราะมันหนาแน่นต้องต้องควบคุมตั้งแต่เบื้อง
ค่ะ
ค่ะ
ต้น
อ๋อค่ะ
อืม
เออเห็นดอกตัวนั้นไหมนั่นน่ะอันนั้นเขาเรียกหญ้าพุ่มพวง
อันนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่านั่นซึ่งอันเนี้ยอันนี้นะอ่ามันรอดจากยาเคมีมา
เราเห็นดอกมาเลยใช่ไหมคะครู ค่ะ
เราก็ต้องใช้วิธีกล ก็คือถอน
อ๋อ
ถอน
ถอนทิ้ง
อย่างเงี้ยถ้าเราถอนมันจะมีปัญหาต้องต้องเดินเอาขึ้นมาทิ้งข้างบนเอาไว้ในนามันแตกอีก
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยว่าเอาละเรากำจัดที่ปลายเหตุก็คือตัดเฉพาะดอกไม่ให้มันแก่แต่แต่ทีนี้ว่ามันมากมายจัดเราก็ใช้เครื่องตัด
ค่ะ
ใช้เครื่องตัดให้ดอกมันไม่แก่ซะมันจะได้ไม่เกิดไม่เกิดต้นใหม่ในฤดูต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ไป
พวกวัชพืชที่เราเก็บทิ้งนี่เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีกไหมคะครู
คือทั่วไปถ้าเราเก็บขึ้นมาไปวางบนคะนาก็คือปุ๋ยที่เราจะปลูกผัก
อ๋
อ๋
เอ่อถ้าเราจะ
อ
อ
ไว้ปลูกผักบนคะนาแล้วก็ได้ได้เป็นปุ๋ยไปด้วยอืม
ค่ะ
ครูคะแล้วความถี่ในการกำจัดวัชพืชเนี่ยมันต้องถี่ห่างแค่ไหน
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโดยวิธีเคมีต้องไม่เกิน
ค่ะ
ยี่สิบห้า วันหรือเดือนหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเคมีเหล่านี้มีผลต่อการตั้งท้องของข้าวชะงักการเจริญเติบโต
อ๋อ ค่ะ
ในเรื่องของข้าวกับหญ้าเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่ม ที่เป็น หญ้าตัวนี้นะกับต้นข้าวเหล่านี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นพี่น้องกันมีลักษณะทนทานอะไรเหมือนกันเพียงแต่ว่าเมล็ดเขาเล็กจนเราเก็บมาบริโภคไม่ได้เท่านั้นเองแต่เป็นอาหารของนกทีนี้ถ้าเกิดว่าใช้ยาที่มันกำจัดหญ้าได้ก็แสดงว่า
อ๋อค่ะ อ๋อ กำจัดข้าวได้
ค่อนข้างจะกำจัดข้าวได้ด้วยก็จะมีผลชะงักเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดว่าเราใช้ยาเลยจากระยะใช้ยาเคมีมาแล้วต้องใช้ วิธีกลอ่า
ว่าแต่สวิงล่ะคะครูสวิงนี่เอามาทำอะไรคะ
ต้องถามน้องแป้งจำได้บ้างหรือเปล่าว่าสวิงเอาไว้ใช้ใช้ทำอะไร
ค่ะ อันนี้จำได้ค่ะครูเพราะว่าวันนั้นน่ะครูพาหนูไปโฉบแมลงมาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม ในช่วงนี้นะ
ค่ะ
ช่วงนี้ฤดูดีมากเพราะว่าข้าวข้าวรุ่นนี้ของเราไม่เคยใช้ยาเคมีควบคุมโรคแมลงเลย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูเอ๊ะเรามีโรคอะไรบ้าง
ค่ะ
นะยกตัวอย่างนะ เราก็ต้องสังเกตดูว่าเอ๊ะมีอะไรเอ๊ะใบสีเหลืองนี่มันเป็นโรคหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นใบล่างซึ่งเขาจะต้องตายละ
อ๋อ
อ่าตายละ
อ๋อ อืม
ทีนี้ในเรื่องของแมลงนะอ่ายกตัวอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมองเห็น จิงโจ้น้ำนะที่บินเอ่อที่เป็นเออเนี่ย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 
นี่เหรอคะ อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้คือตัวห้ำ
ห้ำ
ค่ะ
ตัวห้ำคือกัดกินแมลงเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพลี้ยกระโดดเนี่ยเขากินวัน เก้าถึงสิบสอง ตัว
หมายถึงเขากินแมลงด้วยกันเอง
ใช่
อ๋อ
ห่วงโซ่อาหารเขาเป็นอย่างนั้น
เป็นห่วงโซ่อุปทานกัน
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาสังเกตโอ้ถ้ามีแมงจิ้งโจ้น้ำนะพวกนี้แสดงว่าโอเคเรามีตัวช่วยละ
ตัวช่วย
ธรรมชาติใช่ไหมคะค่ะ
ถูกต้องแต่โดยทั่วไปชาวนาทั่วไปถ้าไม่วิเคราะห์ก็
<laughs>
ค่ะ
ฉีดยาเลย
โอ
อ๋อ
พอฉีด้ยาเลยพวกนี้ตายหมดจิ้งโจ้น้ำตายหมดซึ่งตัวห้ามต่างๆเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายแล้วที่สำคัญ
ค่ะ
ตัวห้ามทำงานกลางวัน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แมลงที่เป็นศัตรูข้าวเราทำงานกลางคืน
อ๋อ
เขาหากินกลางคืนแต่ปรากฏว่าเราฉีดยากลางวันน่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะฉีดยาป้องกันโรคแมลงทั้งหลายขอให้ฉีดช่วงเย็นแต่ทีนี้ปรากฏว่าคนรับจ้างเขาฉีดกลางคืนที่ไหนล่ะเขาฉีดกลางวันกัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
แรงงานทำกลางวัน
เออเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจอ่ะนะอ่าอายกตัวอย่างนี่อย่างนี้นี่หนอนห่อใบนะดูสังเกตนะนี่นะ
ทำใบขาวหมดเลย
เยอะนะครู
นี่นะ เนี่ย ใบเขา
กิน
อุ้ยไม่
ห่อ
ใบ
นอนด้วย
อ่าตอนนี้เขาเข้าดักแด้ละ
ค่ะโอ้ยดักแด้
นะเข้าดักแด้ละเออเนี่ยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปตรวจที่ว่าเอ๊ะที่เรามองเห็นเนี่ยมันมีเฉพาะเออตัวดีๆนี่
ค่ะ
ค่ะใช่
เพิ่งจะเห็นในตัวร้ายอยู่นิดเดียวแต่
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ถึงขั้นทำลายเราลองมาโฉบดูในแปลงกันดีกว่าว่า
ได้
ค่ะ
มีแมลงอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
เออไปพลิกไปแล้วเดินไปห้าเก้าเดินไปให้ได้ห้าเก้าไอ้น้องแป้งห้าเก้าแล้วก็โฉบหนึ่งที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องอย่างนี้ให้มันเป็นพวงงี้
อ๋อ
พลิกแล้วก็อย่างนี้ โอเคเออ
อ๋อ
<laughs> ชนกันเลยโอเค เออเอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดินห้าเก้าเออพี่ปูไปทางโน้นหน่อย
ปึ๊บ อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเพราะรู้สึกจะไปซ้ำเออน้องแป้งครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออน้องแป้งมันเก่งมันเป็นเว้ยโอเคเออ
ปึ๊บ เออแป้งเคยมา แป้งเคยมาแล้วใช่ไหม
แน่มืออาชีพมืออาชีพ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เมื่อกี้ไปลองตวัดกันแล้ว
ค่ะ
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 ก็ยังทำไม่ถูกต้องหรอก
เอาเหรอคะ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเราไปทำการโฉบแมลงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันต้องเป็นค่าเฉลี่ยสำหรับแปลง
อื
เพราะนั้น
อ๋อ
ม
เราเดินต้องเดินทางตรงระยะห่างเท่าๆกัน
ค่ะ ค่ะ
เราเดินไปยกตัวอย่างห้าเก้าโฉบทีหนึ่งก็หนึ่ง
ค่ะ
สอง
เก้า สอง เก้า สามเก้า
สามเก้า
สี่ เก้าห้า เก้าแล้วก็โฉบหนึ่งที
ไม่ใช่นับหนึ่งถึงห้า
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเออเพราะนั้นไม่เป็นไร
ใช่ไหมคะ ค่ะ
นะเพราะนั้นถ้าเราโฉบอย่างเมื่อกี้เราโฉบมาหนาแน่นมันก็เลยติดมามากมายมหาศาลเห็นไหม
โอ
อ้าว
นะเพราะมันโอ้โหเราเราโฉบกันอย่างเดียวแต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องแมลงว่า
ค่ะ
อาค่ะ
ส่วนของแมลงเราจะเห็นเลยส่วนใหญ่จะเป็น แมงแมงปอ
ค่ะ
ใช่ไหมมีทั้งแมงปอเข็มแมงปอใหญ่
อ๋อค่ะ
มีแมงวันด้วย
ค่ะ
อ่าอ่าแมงวันแมงวัน
ค่ะ
ใช่
ไม่ได้เป็นอันตรายต่อต่อต่อพืช
ค่ะ
นะแล้วก็อาจจะมี ผีเสื้อกลางคืนอยู่สองตัวในใน
ค่ะ โอ
ค่ะ
ของของน้อง้แป้งนะ
ค่ะ
ซึ่งผีเสื้อกลางคืนตัวนี้คือแม่ของหนอนชอนใบข้าวหนอนห่อใบ
โอ
อืมอื้
ข้าวเมื่อกี้
ม
หนอนตัวไม่ดีค่ะ
แต่จำนวนน้อยจำนวนถือว่าน้อยในอัตรานี้แต่ที่เราเห็นมากที่สุดก็จะเป็นกลุ่มของแมงปอ
ค่ะ
อ๋อ
นะแมงปอมีผึ้งนะมี
ค่ะ
มีผึ้ง
ผึ้ง อ่ามีเพี้ยจักจั่นสีเขียวนี่สองตัว
ค่ะ
นะคือเพี้ยจักจั่นสีเขียว ในขณะนี้ก็ถือว่า ไม่ได้มาก เนื่องจาก แมงปอมันมากมายไง
ค่ะ
อืมแมงปอ
คอยกำจัด
เพราะ
นี่กินใช่
ให้
ใช่ใช่เพราะว่าเพราะมัน
ไหมคะ
อ๋อ
เป็นอาหารของแมงปอ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นะอ่ะอันนี้ของน้องแป้งนะ
ค่ะ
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 อ่ะหนูถือว่าดูของพี่ลูกน้ำสิ
นี่ค่ะครู
พี่ลูกน้ำนี่เราจะมีอ่านี่ตั๊กแตนหนวดสั้น
ค่ะ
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 ได้มาหนึ่งตัวอ่านี่ได้มวลมา
ค่ะ
นะครับอ่าตั๊กแตนหนวดสั้นนี่อีกหนึ่งตัวตั๊กแตนหนวดสั้นนี้นะอ่าอันนี้ไปกินกินใบข้าว
อืม
นะแต่อ่าตัวห้ามของเขาคือนก
อืม อ๋อ
อ่านกกระยางนกกระเอี้ยงทั้งหลายนี่คือควบคุมอยู่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นะ
เดี๋ยวนกก็มันจะมากิน
ค่ะ
อ่า
มัน
กินกันเองอีกที
กินแมลงอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นเต่าทองตัวหนึ่งค่ะครู
นะ
นี่นี่
นี่นี่นี่
อ่าอา
นี่
นี่นี่
เต่าทองตัวนี้เป็นตัวห้ามกินเพี้ยไฟ
ค่ะ
อ๋อมันกินกันเองเนาะ
นะเพราะว่า
อืมตัวดีตัวดี
เพราะว่ามันมีลักษณะมันวาวอ่ะดูของพี่ปูบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ครูหนูได้ตัวอะไรเล็กๆติดมาเพียบเลยอะ
โอเคอันนี้ก็จะเป็นพวก
ติดมาเยอะเลย
ตระกูลเพลี้ยเล็กเพลี้ยน้อยแมลงที่
อ๋อค่ะ
ก็ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ต้องใช้ยากำจัดสภาพโดยรวมของแปลงนาของเราก็บริบูรณ์ดีทีนี้ในเรื่องของการเรามาตรวจสอบแปลงจริงๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อความสบายใจนะถ้าพี่น้องทั่วไปถ้าชาวบ้านฉีดยานี่ใจไม่ดีแหละ
อืม ค่ะ
อ่า
เฮ้ยยาเคมีเขาฉีดฝั่งโน้นแล้วแมลงจะบินมาหาเราหรือเปล่าจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเราเรียนรู้จากรายการของเราแล้วเนี่ยทำการตรวจนับแมลงตรวจโรคแล้วจะได้รู้ว่าควรหรือไม่ควร
อื
นั่นคือ
ม
อืม
ต้นทุน
ค่ะ
อืม
นั่นคือแรงงาน
ค่ะ
นะซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็อีกประมาณ หกสิบวัน
ค่ะ
ก็จะได้เก็บเกี่ยว
โอ
ค่ะ
วันที่เก็บเกี่ยวเราจะมาดูว่าระยะพึบพลึงเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกที
้ ครูคะอย่างนี้เกษตรกรควรให้ความสำคัญยังไงในการเดินตรวจแปลงนาคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องขั้นตอนการทำการเกษตรเนี่ยอาชีพของเราเราต้องใส่ใจทีนี้บอกว่าทุกวันนี้ พี่น้องเกษตรกรก็จะใช้วิธีเฮ้ยเขาฉีดกันหรือยัง
อ่า
นะแต่ถ้าเกิดว่าเรียนรู้จากตรงนี้แล้วเนี่ยลองไปตรวจดูที่เราเรียนรู้จาก
ตามตามกัน ค่ะ
สิบห้าแผนภูมิประมาณสิบห้ากลุ่มนะนะ
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ
มันมีกลุ่มไหนบ้างแต่ไอตัวห้ามตัวเบียนอ่ะมันมีมากกว่า
ค่ะ
มันมีมากกว่าถ้าเราไม่ใช้ยาเคมี
ค่ะ
อ่าค่ะ
แต่ถ้าตราบใดที่เราใช้ยาเคมีเมื่อไหร่ปุ๊บตัวห้ามตัวเบียนตายก่อน
อ๋
อืม
อืมตายก่อนทีนี้ตัวที่เป็นศัตรูพืชจะกำเริบขึ้นมา
อค่ะ ค่ะ
ทำให้เห็นเลยว่าขั้นตอนของการตรวจแปลงนานี่สำคัญมากได้รู้ความสมบูรณ์ของแปลงนาข้าวเรานะคะแล้วก็ทำความรู้จักกับทั้งศัตรูพืชแล้วก็ศัตรูธรรมชาติให้ควบคุมกันเองด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจเรื่องนี้อยากจะดูซ้ำนะคะหรือว่าแม้กระทั่งมีคำถามค่ะเข้าไปได้เลยนะคะผ่าน Facebook หรือ YouTube ของเราก็ได้พิมพ์ค้นหาคำว่าชาวนายุคใหม่นะคะและที่ขาดไม่ได้อะไรคะน้องแป้ง
ดูช่องห้ากดเลขหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้าค่ะไปติดตามสาระดีๆจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้ครัวบ้านๆของเราพี่การทำเมนูอะไรคะ
เมนูข้าวผัดไก่นิลค่ะ
โอเคทำเลยไหมคะพี่
เราต้องรอให้กระทะร้อนก่อนนะคะ
อ๋อ
น้ำมันเราใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ
อืมใส่กระเทียมเยอะไหมคะพี่
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
นี่เราก็ผัดกระเทียมให้หอมใส่ไก่ลงไปเลย
ค่ะ ใส่เยอะไหมคะพี่ไก่
ไก่เราใส่สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะ เอาเลย
โอ้กระเด็นค่ะ
แครอทเลยไหมคะหมดไหมคะ
แครอทค่ะ หมดเลย
โอเค
ชุดหม้อ ขอไข่ค่ะไข่ค่ะไข่
ใส่ข้าวเลยไหมคะไข่ตอกใช่ไหมคะไข่นี่ค่ะตอกเลยค่ะพี่
ทาดาน เตรียมข้าวเลยค่ะเตรียมข้าวเลยค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ เตรียมข้าวเลยใช่ไหมคะ สองคนอิ่มค่ะ
โป บี้ค่ะ แล้วก็บี้ไป หลังจากนั้นอ่ะปรุงเลย
แล้วเครื่องปรุงนี้เราใส่ตอนไหนเนี่ย
อันนี้เราจะใส่แค่ครึ่งช้อนชา น้ำตาลเราใส่ครึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชาใส่เกลือ
หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือนิดหน่อย จุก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 
แล้วมันจะไม่เค็มกว่าเดิมนะคะพี่
เฮ้ย ก็เราใส่ซอสไปนิดเดียวไง
อืม
พริกไทยใส่เข้าไป หอมแน่นอนคลุกเคล้าค่ะ
เหมือนเล่น
บี้มัน
ค่ะ
เสร็จผัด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 ให้ไข่
ค่ะ
ให้ไข่เข้าไปอยู่กับข้าวค่ะ
ไฟเราแรงไปหรือเปล่าเนี่ย
ชิมค่ะ นี่อยากจะคุย
อ่ะ อร่อยค่ะ
ทาดา น้องแป้งคะ
ค่ะ
เมนูง่ายๆบ้านๆของเรานะคะ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้วค่ะ
ค่ะโชว์โชว์หน่อยค่ะพี่การ <laughs>
ทาดา ข้าวไทยทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ ผลิตโดยชาวนาไทย สั่งซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่ชาวนายุคใหม่ได้ที่ inbox Facebook ชาวนายุคใหม่ หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หก สอง ห้า สาม ห้า
การเกษตรนั้นนับว่าเป็นงานที่สำคัญมากสำหรับประเทศเรา เพราะเป็นงานที่สร้างเสริมความสุขสมบูรณ์ให้แก่บ้านเมืองโดยส่วนรวม ผู้ที่มีอาชีพทางการเกษตรจึงควรต้องเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยความรู้ ความรู้จักสังเกตพิจารณา ตลอดจนความขยันหมั่นเพียร ความบากบั่นอดทน พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัญหาการทำเกษตรเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ อันก่อให้เกิดอุปสรรคในการครองชีพ และชีวิตความเป็นอยู่อย่างยิ่ง ขาดการพัฒนาที่ดิน การจัดการระบบแปลงเกษตรที่ดี เกษตรกรส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาอย่างต่อเนื่อง จนขาดการบำรุงดิน และค่อยๆเสื่อมโทรมลง ทั้งผลผลิตไม่ได้คุณภาพ เมื่อนำออกจำหน่ายในตลาดรับซื้อจะไม่ได้ราคานัก สมบัติเล็บครุฑเป็นตัวอย่างเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินที่มีแนวคิดสร้างมูลค่าผลผลิตให้มีความหลากหลายและประสบปัญหาเช่นกันมาแล้ว
เมื่อก่อนก็ทำเกษตรแบบเชิงเดียว ทำปลูกผักก็ผักอย่างเดียว ทำข้าวก็ข้าวอย่างเดียว ตอนแรกๆอ่ะ มันก็ได้พอสมควร พอมาหลังๆมันจะไม่ค่อยได้ มันจะเริ่มใช้ทุนเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผลที่ได้คือขาดทุนครับ โอ้โห เราทำข้าวเนี่ย ทำบางทีได้ต้องสี่ห้าสิบตัน ไม่มีเงินเหลือเลยเนี่ย เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ คือจุดเปลี่ยนที่เราได้ฟังในหลวงพูดให้กำลังใจคนที่น้ำท่วมว่าให้สู้เหมือนป้าหมออย่าเพิ่งท้อ ก็เลยกลับมาคิดเราจะไม่ท้อแล้วเราจะทำใหม่ เราจะสู้เหมือนป้าหมอจริงๆ เวลาในหลวงพูดเรื่องเกษตรผสมผสานนั้นปลูกของหลายๆอย่าง ปลูกไว้กินก่อน เหลือถึงขาย ในแปลงตอนนี้ก็มันจะมีปลูกข้าว ปลูกไผ่หวาน แล้วก็มีมะพร้าว บ่อปลา มีเลี้ยงเป็ด เลี้ยงแพะ ตอนนี้ควายมีอยู่เจ็ดตัว ผลประโยชน์ในการเลี้ยงควายจริงๆแล้วผมต้องการใช้ขี้มันว่าเอาแกบไปใส่ในคอกเลย แล้วก็อาทิตย์สองอาทิตย์เรามีเวลาเราก็ไปขุดออกมา มันก็จะเป็นปุ๋ยหมักโดยอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องไปคลุก สปก.เข้ามาส่งเสริมความรู้พาไปเราไปอบรมเรื่องข้าวไรเบอรี่ แล้วก็มีต้นไผ่หวานเข้ามาเนี่ย ช่วงแรกมันจะปลูกล้อมนาเลย สองร้อยยี่สิบกอ พอมันได้ประมาณปีกว่าๆมันก็จะออกหน่อเยอะมาก เรามาตัดแล้วขายเอง แล้วเอามาต้มเองอะไรเองเนี่ย มันได้ตังค์เยอะมาก
นอกจากการเปลี่ยนมาทำการเกษตรผสมผสานแล้ว เขายังมีแนวคิดในการเพิ่มราคาผลผลิต สร้างรายได้จากผลผลิตทางการเกษตร โดยการแปรรูปอีกด้วย
เวลาเราออกไปขาย เราออกไปดูตลาดเนี่ย ถ้าเราไม่แปรรูปไปถึงคนกินเนี่ย ไม่มีคนซื้อเราครับ เราต้องแปรรูปให้กินได้เลย เขาถึงจะซื้อเรา ทุกวันนี้มีหน่อไม้แปรเป็นหน่อไม้ต้ม แล้วก็แปรรูปข้าว ที่แปรรูปเป็นข้าวสาร เป็นข้าวกล้อง แล้วข้าวไรเบอรี่เรามาแปรรูปเป็นไอศกรีมอีกอย่างหนึ่ง คือถ้าถ้าเราแปรรูปเนี่ยราคามันจะเพิ่มกว่าอีกเป็น สามสี่ เท่า ของเราใช้น้อยลงแต่ว่าเงินเราได้เยอะขึ้น
ถึงวันนี้วิถีชีวิตของเกษตรกรบนความพอเพียงตามแนวทางการปฏิรูปที่ดินได้เปลี่ยนจากภาพเดิมๆในอดีตเพราะการปรับเปลี่ยนการทำเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ สอดคล้องกับแนวคิดการปลูกพืชตามความต้องการของตลาดและการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น โดยสปก.สนับสนุนการพัฒนาอาชีพและการพึ่งพาตนเองของเกษตรกรได้ทำกินบนผืนดินสปก.ด้วยความสุขและความยั่งยืน
เจ้าหน้าที่สปก.ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในพื้นที่จะเข้าใจชาวบ้าน ถ้าไม่มีที่ดินสปก.นะ อยู่ไม่ได้แล้วครับไม่มีที่อยู่ คนที่ได้ที่ดินสปก.จะโชคดีสุดมีทั้งทุนมีทั้งอะไรครบ คือเรามีที่ดินทำกินในที่ดินสปก.ถ้าเรายังทำอยู่สิทธิ์ก็จะเป็นของเราตลอด ขอบคุณสปก.นะเรื่องความรู้ เพราะผมถ้าไม่ได้สปก.เราจะไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย บางอันไปเจอเครือข่าย แล้วตอนนี้ผมมีเครือข่ายทั่วประเทศก็เพราะสปก.ที่พาไป ถ้าไม่ได้เจ้าหน้าที่สปก.ไม่มีทางเลยครับ
และนี่ก็เป็นสาระดีๆนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ แต่สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมนะคะ ว่าเราจะนำสาระดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชม ว่าแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
่ะ
ทีนี้บอกว่าทุกวันนี้ พี่น้องเกษตรกรก็จะใช้วิธีเฮ้ยเขาฉีดกันหรือยัง
เออ
นะแต่ถ้าเกิดว่าเรียนรู้จากตรงนี้แล้วเนี่ยลองไปตรวจดูที่เราเรียนรู้จาก
ทำตามกัน ค่ะ
สิบห้าแผนภูมิของมันสิบห้ากลุ่มนะนะ
อืม ๆ
มันมีกลุ่มไหนบ้างตัวห้ามตัวเบียนอ่ะมันมีมากกว่า
อาค่ะ
แต่ถ้าตราบใดที่เราใช้ยาเคมีเมื่อไหร่ปุ๊บตัวห้ามตัวเบียนตายก่อนทีนี้ตัวที่เป็นศัตรูพืชจะกำเริบขึ้นมา
ค่ะ